นักเรียนคะครูบีจะให้เด็กๆปลูกผักนะคะ ตอนนี้ให้เด็กๆเอาดินถมกับต้นไม้เลยนะคะ ถมแค่รากมันนะคะ อย่าไปถมใบมันนะอ่ะเริ่มเลยค่ะต้นกล้า อ่าถมถมดินปลูกนะคะ ปลูกต้นไม้เคยปลูกไหม เอาดินไปถมรากมันเพื่อให้รากมันได้กินแร่ธาตุของดินนะคะ อย่าไปถมใบมันนะคะ ใบมันไม่กินแร่ธาตุนะคะ แต่ว่ารากมันนะคะ จะเป็นเป็นตัวดูดน้ำแล้วก็ดูดแร่ธาตุให้ถมลงไปเลยนะคะ เอามือกลบกลบตบตบดินให้แน่นๆนะคะ อย่าให้มันเอ็นนะคะ อย่าให้ต้นไม้เอ็น
มี แล้วก็เอาใบไม้มาพิงกับดู
เออระวังเพื่อนด้วยนะคะอ่ะถมเลย
กิ้งกือ
เออไม่เป็นไรค่ะ กิ้งกือก็จะช่วยพรวนดินให้ด้วย เอาวางไว้วางไว้ วางไว้ข้างๆอ่ะถมเลยค่ะ
มันจะช่วยกิ
อ่าถมเลยนีโน่ถมถมถมสองมือครับ
กิ้งกือมันจะช่วยทำงาน
ใช้สองมือ
ใช่ไหม
ใช้สองมือปลูกด้วยกันนะคะ อ่าถมลงไปเลย อ่าเหมยเหมยถมลงเลยค่ะไหนคะ อ่าน้องพลอยถมสองมือเลยนะคะ กลบกลบดินนะคะ แล้วก็ตบตบให้มันแน่นๆนะคะ ไหนโบอากับใครนี่ กับน้องพีทอ่ะช่วยกันปลูกครับ อ่า ไหนคะเสียอย่างแอนฟิลเดี๋ยวครูจะเดินไปดูฝั่งนู้นด้วยนะ นี่เวลาปลูกให้คุณแม่คุณแม่เห็นด้วยคุณพ่อคุณแม่เห็นด้วยอ่ะ อันนี้ต้นอะไรรู้ไหมคะ ต้นมะเขือเทศ อันนี้ของเฟิร์สต้นอะไร
ต้นมะเขือ
อ่า ต้นมะเขืออ่ะตบตบดินดินเข้าไปกลบเข้าไปเยอะๆเลย อ่า เดี๋ยวกลบเข้าไปเลยเฟิร์ส กลบกลบดินเข้าไปเลย เออ นี่ แล้วก็ตบตบให้มันอันนั้น ให้มันแน่นๆอันไหนคะ น้องพลอเอ้ยน้องแพรวากับอะไรคะ แพรวากับปลายฝนเล็กปลูกต้นอะไรรู้ไหม ต้นกระเพราเรียกว่าต้นกระเพรา ใครคะ อังเปากับนิชาปลูกต้นอะไรเอ่ย รู้จักไหมคะ ต้นพริก ต้นพริกเอาไว้ใส่ส้มตำให้มันเผ็ดๆนะคะ สองคนนี้ปลูกอะไรคะ ต้นอะไรรู้ไหม พริกค่ะ ต้นพริกอ่ะตบช่วยกันตบช่วยกัน ฝั่งนู้นเกิดปัญหาอะไรไหม เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อย
ไหนไหนครูดูให้หมดก่อนอ้าอุ้ยปลูกต้นอะไรรู้ไหม ต้นพริก อันนี้อ่า เขาเรียกอะไรหอมใบเลื่อยอ่าบ้านเราเรียกหอมเป หอมเปอ้าว ปลูกเสร็จแล้วอ้าวยืนขึ้นค่ะ แล้วอุ้ยอุ้ยระวังเพื่อนค่ะ
นี่ของ
ปลูกเสร็จแล้วเด็กๆคะมาเข้าแถวค่ะ
ครูบีค่ะ
ไปล้างมือค่ะอ่าเด็กๆไปล้างมือ ให้ผู้ชายรดผักให้เพื่อนนะคะอ่าผู้ชายรดต้นไม้เพื่อนระวังโดนเพื่อนด้วย
ตรงนี้ล่ะ
อ่ารดเลย อ่าอยากรดเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนค่ะ ใครปลูกเสร็จแล้วไปล้างมือค่ะ ผู้หญิงไปล้างมือ อยากรดรอกับเพื่อนก่อนปลูกให้แน่นๆนะคะ
ไม่เห็นเลย
ปลูกให้แน่นๆเลยค่ะ อ่าปลูกให้แน่นๆเลย อ่ะรถรถทุกหลุมเลยนะคะรถทุกหลุมเลย แล้วเด็กๆอย่ามาเหยียบนะ เดี๋ยวมันจะอะไรมันจะตาย ปลูกเสร็จแล้วไปนั่งตรงนู้นเลยค่ะ เสร็จแล้วไปนั่งตรงนู้นเลย อ่ามาเข้าแถวเลยค่ะ คนที่ปลูกเสร็จแล้วอ่านะโมวางไว้ วางไว้ข้างล่างค่ะ เสร็จแล้วมานั่งลงเป็นแถวค่ะ
ไปล้างมือกัน
ครับอ่าคนที่เสร็จแล้วมาเข้าแถวค่ะ นั่งเข้าแถวเลย
หมดแล้ว
อ่าหมดแล้ววางไว้เลยนีโน่ อ่าเสร็จแล้วไปล้างมือเลยนะคะ ผู้ชาย เอาวางแบบนี้ค่ะ วางแบบนี้ อ่าไม่แซงเพื่อนครับ ต้นกล้าล้างมือยัง
เนี่ย
ล้างมือเสร็จแล้วมาเข้าแถวค่ะทั้งหมด ทั้งหมดมาเข้าแถวค่ะ นับหนึ่ง สอง สามทั้งหมดจัดแถว
วี
แถวผู้ชายแถวผู้หญิงค่ะจัดแถว
เอ้
ผู้ชายถอยลงไปอีก
กิน
ทั้งหมดจัดแถว จัดแถว แถวตรง โอ้ย อ่าวันนี้นะคะเราก็ อนุบาลสามทับสองนะคะ คุณครูบีพาปลูกต้นไม้ค่ะ มีทั้ง
มันแข็งเลย
หอมใบเลื่อยนะคะ มีทั้ง ต้นมะเขือแล้วก็มีใบกะเพราแล้วก็มีพริกนะคะ พริกอยู่นี่นะคะอ่า ทั้งหมดจ้าแถว จ้าแถว แถวตรง อนุบาลสามทับสองวันนี้ครูบีพาปลูกอะไรคะ
หมา